อันนี้เราทำยกสูงให้นะคะ เป็นโพน นะคะ ยกสูงให้ทุเรียนอันนี้เป็นหิน หินลูกลังนะคะ เราต้องสั่งเข้ามาในสวนนะคะ หินลูกลังนะคะ ค่ะ จะเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนที่เรา ปลูกต้นเดียวนะคะ ไม่ได้ปลูกต้นคู่นะคะ ปลูกต้นเดียว ค่ะ ทำโพนให้เขา ยกสูงให้เขานะคะ ค่ะ ทุกต้นเลยนะคะ ทำทุกต้น ค่ะ ยกสูงให้อันนี้ประมาณปีกว่าๆนะคะ ค่ะ สีแดงเลยนะคะ ดินลูกรังเป็นสีแดงๆเลยค่ะ